ทิปเด็ด by สกายบุ๊กสวัสดีจ้า
Tip เด็ด by Skybook สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่จิจิรศิลป์กับปุยปุยกันอีกแล้ว ใน Tip เด็ด by Skybook นะคะ เดือนนี้มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน ก็คือวันมาฆบูชา วันนี้พี่จิจะมาเล่าถึงความหมายของวันมาฆบูชา ประวัติวันมาฆบูชา และกิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติกันในวันมาฆบูชา วันนี้พี่จิกับปุยปุยจะเล่าให้ฟัง
พี่จิรู้ไหมว่าวันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
วันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564
เอ แล้ววันมาฆบูชามีประวัติเป็นมาอย่างไงบ้างจ๊ะพี่จิ
ประวัติวันมาฆบูชา คือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้เป็นเวลา 9 เดือน ซึ่งในวันมาฆบูชา มีเหตุการณ์ที่สำคัญคือ ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 มีพระสงฆ์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายจำนวน 1,250 รูป พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา
แล้วพี่จิรู้ไหมว่าวันมาฆบูชา มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยนะพี่จิ
ใช่แล้วล่ะปุยปุย วันมาฆบูชา เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาต
ใช่แล้วจ้าพี่จี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติกันในวันมาฆบูชาด้วยนะพี่จี
ใช่แล้วปุยปุย กิจกรรมวันมาฆบูชาที่ชาวพุทธปฏิบัติกัน ก็คือตอนเช้าทำบุญตักบาตรเข้าวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา ตอนค่ำเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ โดยการเวียนเทียนนั้นจะเวียนขวาจำนวน3รอบ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ Skybook มีทริคเด็ดๆ ให้น้องๆได้อ่านทุกวัน ทาง Facebook Fanpage Skybook Thailand ส่งต่อความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Skybook Channel แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Skybook Thailand ด้วยนะคะ วันนี้พี่จิจิรศิลป์กับปุยปุยขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับ Tip เด็ด by Skybook
วันมาฆบูชานี้อย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะ หรือมาเวียนเทียนออนไลน์ได้ที่หน้าเพจ Skybook Thailand ได้เลยจ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ